ไม่นานวิมานทลาย ยอมด้านอายหวนคืนมาบา คนที่คอยเจ้าขา จงเมตตาและใจเย็นๆ ฉันจะเป็นขวัญใจชาวบา พี่ เอ๋ยไปไหน ขวัญใจของพี่มาหา กลับมาแล้วพาร์ทเนอร์เบอร์ห้า ขอทานน้ำใจ ล้างหน้าแจ่มจันทร์ พี่เป็นบ่อยคนจนจน เราอดทนหาเงินรวมกัน คงไม่ไกลเกินฝัน สักวันแม้เงินมีมา คืนบ้านนาหา ทางสร้างตัว